ดูค่ะวันนี้ต้อมาเก็บผักกูดนะคะ ทุกคนเก็บผักกูดอ่าสามง่ามนะคะ เป็นปีแรกที่ต้อจะทดลองเอาไปกินดูนะคะ อุ้ยต้อเห็นพี่ๆเขาเก็บไปกินต้อก็จะลองเอาไปกินลองดูนะคะ เป็นปีแรก เก็บด้วยกันค่ะ อ่อนๆเลยจ้า อุ้ยงามกันแต่พี่น้อง อวบๆเลยค่ะดูเลยค่ะ มันต้องอร่อยแน่ๆเลย นี่จ้ะมาตรงนี้ด้วย มันสิมีกำลังสิขึ้นกับมีเนาะจ้ะ อุ้ยอันนี้แหม อ่อนมาก อุ้ยสนีเก้น สนีเก้นค่ะ ตกใจ อุ้ยหักมันอ่อนมาก มันอ่อนมันกรอบ นี่ค่ะจะเดินไปตรงนี้ อู้เป็นแถวงามเลยจ้า เป็นแถวแบบ โอ้โห สวยงามมาก แล้วก็อ่อน อวบๆเลยจ้า มามามา ตรงนู้นค่ะ สวยงามมาก อุ้ย ปีนก้นจะปีน ดูค่ะงามๆเลยพี่น้องเอ้ยมาเก็บเอานำกันเลยจ้า ยอดอวบๆงามๆแม่จ้า แต่ผักกูดตรงนี้ ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนเนาะค่ะก่อนสิกินเนาะจ้า ต้องไปแช่น้ำเกลือข้ามคืนก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อู้ยอวบสวยงามมากค่ะ ดูนี่ อวบมาก เป็นผักกูดสามง่าม ป๊าดสุดยอดเลย เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาวางไว้นี่ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวจะมาเก็บเอาอีก หักหักแล้วก็ ได้กินของแซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลายคักหลายคัก โอเค โอ้ได้เยอะมาก วันนี้ได้ผักกูดสวยๆเลยค่ะ เราจะต้องเอาไปทำกินแบบอร่อยอร่อยนะคะ สวยมาก ไปค่ะ เสร็จแล้ว วันนี้เราจะต้องเอากลับบ้านแล้วก็ เอาไปแช่น้ำเกลือก่อนนะคะ แล้วเราค่อยทำกินกันค่ะ ไปค่ะ